ดูก่อน
อ่ะ
สวัสดีครับ
เอ้าเสียงออกอ่ะ
ยังไม่ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาเอาเป็นหยังเดี๋ยวนี้ เอาเอา
ปาดอ๋อ
ไป
ก็ ผลงานเพลงนี้นะฮะ เป็นผลงานเพลงคู่ผลงานเพลงที่สองครับ ผลงานเพลงคู่เพลงแรกร้องกับน้องออฟนะครับก็เป็น feel น้องชายกับพี่ชายนะฮะ แต่ผลงานเพลงเพลงคู่เพลงนี้นะครับผมผลงานเพลงรักนาตะวานใช่ไหม
ครับผม
ก็ผมได้มีโอกาสนะครับได้ร้องกับแฟนสาวของผม
บอกอีกเถอะดูเอา
ผมได้มีโอกาสนะฮะได้มาร้องกับ แฟนสาวของผมครับ
เทื่อเดียวเท่านั้น
เอาเอา
ลงหานแล้วได้บัดนี้ลงหานแล้ว
คนที่ผม มั่นหมาย ไว้ตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาอยู่สิงห์มิวสิก
ผมไปแล้วนะ
รักเขาตั้งแต่คุณคุณฟังก่อนคุณฟังก่อนอ่ะอาจจะน้ำเน่าแต่ว่ามันออกจากใจทั้งสี่ห้องของผม
อ่ะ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  อ่ะ ไป
ผมมั่นหมายเขาไว้ตั้งแต่ผมก้าวเข้ามาอยู่ในสิงห์มิวสิก ผมรักเขาตั้งแต่วันแรกที่พบหน้าเขา คุณไปไปโอริโอครับผม
ได้ลงบ่ได้ได้นั่นนั่น เอา
แฟนของผมครับ รักนะตะวันครับอยากให้พี่ๆลองฟังดูครับผม
ไปครับ มา
โอ้ยเกิน
เป็นซิงเกิลล่าสุดครับจาก นุกธนดลและปายปายโอริโอครับเพลงรักนะตาวาน
เพื่อนกันก็รู้เราคบกัน มานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉัน เริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม
ผลงานเพลงรักนะตะวันครับตอนนี้เดินทางเข้าสู่สามล้านวิวนะฮะ เราสัญญานะครับผมว่า จะเดินจับมือกันแบบนี้ตลอดไปครับ จะไม่ปล่อยมือกันฮะ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นไงเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะฮะ
ก็เรามันคิดไม่ไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว